เซียมโบรอนนะคะ 1100 ตัว เลยนะ ช่วยให้ ยืดขยาย วันนี้เราจะมาทำแคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วเราก็จะใส่แมกนีเซียม แล้วก็จุลธาตุคีเลตและน้ำตาลกลูโคสเข้าไปด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะที่จะทำวันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ โบรอนนะคะ โบรอน 17% แบบโพลีโบเรต 400 กรัม แคลเซียมไนเตรตนะคะ 1500 1,200 กรัม อันนี้ก็คือแมกนีเซียมไนเตรต 1,000 กรัมนะคะ แล้วก็ อันนี้น้ำตาลกลูโคสค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือผงจุลธาตุคีเลตรวมเป็นธาตุอาหารรองนะคะ 100 กรัมค่ะ เตรียมน้ำไว้ 15 ลิตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมลงไป ให้ละลายแล้วเราจะเพิ่มน้ำอีก 5 ลิตรเป็น 20 ลิตรนะคะ เริ่มจากใส่ อันนี้ก็คือ แคลเซียมไนเตรตนะคะ 1,200 กรัม แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แคลเซียมไนเตรต แคลเซียมตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของ การขยายเซลล์นะคะ เกี่ยวกับผนังเซลล์นะคะทำให้เซลล์ของพืชแข็งแรงนะคะ คนให้ละลายนะคะ ตัวต่อไปก็คือโบรอนค่ะ ใส่โบรอนเป็นผงนะคะผงโบรอน ผงโบรอน โบรอนตัวนี้ก็มีส่วนในช่วยในเรื่องของ ผนังเซลล์เหมือนกันนะคะเคลื่อนย้ายแคลเซียม แล้วก็ช่วยในการ ยืดช่อดอก หรือช่วยในเรื่องของผสมเกสรนะคะ ทำให้ติดดอกติดผลดีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันให้ละลายเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปก็คือ แมกนีเซียมไนเตรตนะคะ 1100 ตัวนี้แมกนีเซียมนะคะก็มีส่วนในช่วยในเรื่องของ การสร้างคลอโรฟิลล์การสังเคราะห์แสงนะคะทำให้ พืชนะคะมีใบสีเขียวเข้มนะคะ เพิ่มในเรื่องของ การสังเคราะห์แสงนะคะปรุงอาหาร ทำให้พืชมี ความเขียวนะคะสีเขียวเข้ม คนให้เข้ากัน ตัวต่อไปนะคะ ก็คือผงจุลธาตุคีเลตค่ะ สีเขียวๆอย่างนี้เลย มันก็จะมี ธาตุเป็นจุลธาตุคีเลตก็คือธาตุอาหารรองนะคะรวมหลายๆชนิดนะคะ ก็จะมีทั้งเหล็ก แมงกานีสมอลิบดีนัมสังกะสีนะคะ เป็นธาตุอาหารรอง รวมนะคะ ก็คนนะคะธาตุอาหารรองก็จะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสง การเจริญเติบโตของพืชนะคะทำให้พืชสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง ตัวต่อไปอันนี้ก็คือกลูโคสนะคะ กลูโคสก็คือน้ำตาลทางด่วน ที่เขาใช้ ในการฟื้นฟูต้นพืชนะคะ ทำให้พืช แข็งแรงนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเราก็เติมน้ำเพิ่มไปอีก5 ลิตรนะคะจะได้เป็น20 ลิตรนะคะ นี่ก็คือน้ำแคลเซียมโบรอนของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตวงใส่ขวดค่ะเก็บไว้ใช้อยู่ได้ 1-2 ปีเลยนะคือแคลเซียมโบรอนที่เราผสมเองนะคะ วันนี้เราจะมาพ่นมังคุด อัตราที่ใส่ก็คือ200ใส่200ก็คือ100ต่อ100อันนี้เราจะใส่500ลิตรเราก็ใส่500ซีซีนะคะ500ลิตรก็ใส่500ซีซี ช่วยให้ ขั้วเหนียวแล้วก็ทำให้ ผลมังคุดไม่แตกหูเขียวลูกใหญ่นะคะ นี่สรรพคุณของเขาเลยค่ะ ลูกใหญ่หูเขียว หูไม่แตก